3คำพูดติดปากยิ่งพูดซ้ำซากยิ่งขวางทางรวยค่ะคำพูดแรกคือพูดว่าเงินทองหายากค่ะ เมื่อไรก็ตามที่คุณพูดแบบนี้เหมือนคุณกำลังสั่งจิตใต้สำนึก ให้เวลาหาอะไรเนี่ยก็ให้มันหายากๆหายากๆแบบนี้นะคะคำพูดที่2นะคะเป็นคำพูดยอดฮิตคือฉันไม่มีปัญญาซื้อหรอกนี่มันคือการอนุญาตตัวเองมันคือการยอมรับมันคือการรับสภาพตัวเองว่าคนอย่างฉันก็คงไม่มีปัญญาซื้อรถหรูหรอกคนอย่างฉันไม่มีปัญญาซื้อบ้านแพงๆหรอกแบบนี้นะคะจิตใต้สำนึกเขาก็จะเข้าใจเขารับคำสั่งเจ้านายคือคนพูดเนี่ยคนพูดคือเจ้านายจิตใต้สำนึกรับคำสั่งรับคำพูดนั้นเข้าไปอ๋อโอเคฉันไม่คู่ควรกับบ้านหลังใหญ่นะอ๋อโอเคเขาเข้าใจแล้วเขาอะไม่คู่ควรกับรถราคาแพงนะแบบนี้และประโยคที่3นะคะเป็นประโยคที่สมัยก่อนนะครูเนยพูดบ่อยมากคือวันที่เงินเดือนเข้าคือวันที่เงินเดือนฉันออกไปเลยคือแบบไม่ค่อยมีตังค์อะเงินเดือนออกวันเงินเดือนเข้ากับวันเงินเดือนออกก็คือวันเดียวกันอะไรแบบเนี้ยนั่นแหละค่ะมันเป็นคำพูดที่ขวางทางรวยของเราค่ะทุกครั้งนะคะเวลาเราสั่งอะไรที่จิตใต้สำนึกนะเขาก็จะรับเอาเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนต่างๆเข้ามาประทับประทาบตามแบบเดียวกับที่เราพูดเราคิดและเราเชื่อค่ะเราเชื่อกับตัวเองเป็นอย่างไรเราจะได้ผลลัพธ์เช่นนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเราเชื่อว่าเงินทองหายากถ้าเราเชื่อว่า เดี๋ยวเงินเข้ามาแล้วเดี๋ยวมันก็หมดแล้วเดี๋ยวมันก็หายไปอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเราอาจจะพูดว่าฉันไม่มีปัญญาซื้อหรอกอะไรเงี้ยคุณก็จะเป็นแบบนั้นอยู่ล่ำไปเพราะฉะนั้นอยากเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์เปลี่ยนแปลงที่ปากของเราก่อนเปลี่ยนแปลงที่คำพูดของเราก่อนนะคะใครที่อยากลงลึกอยากไปต่อนะคะครูเนยมีคอร์สที่ชื่อว่า14ความลับเขียนสั่งอนาคตกระชากจิตเศรษฐีนะคะคอร์สนี้นะคะเป็นคอร์สที่ครูเนยสอนเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนนะคะเขียนสั่ง affirmation เขียนสั่งอนาคตเขียนเสกอนาคตเขียนอย่างไรนะคะครูสอนติดต่อต่อเนื่องกัน14วันเลยนะคะใครที่เป็นสายเขียนต้องห้ามพลาดคอร์สนี้ค่ะใครสนใจก็ทักไปที่ LINE @passiontowin ได้เลยค่ะ